ลองเพาะแมงมันดูนะครับ หลังจากจับตัวเมียกับตัวผู้ให้มาอยู่ขวดเดียวกันเพื่อผสมพันธุ์กันแล้ว ก็นำเอาดินร่วนปนทรายนะครับ มาใส่แก้วอัดให้แน่น แล้วก็นำแมงมันตัวเมียที่สลัดปีกแล้ว เอาลงมาในแก้วนะครับ เพื่อให้ไปวางไข่ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตอนนี้กำลังมุดลงไปเพื่อทำการวางไข่ครับ เราจะถ่ายมาให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ หลังจากที่เราได้ลงคลิปว่าเพาะแมงมัน ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าแมงมันที่ว่าขุดดินลงไปจะวางไข่หรือยัง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรายกออกมาแจ้งๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ไอ้สองแก้วนี้เป็นแก้วที่ว่าเห็นชัดที่สุดนะครับ ส่วนแก้วอื่นนี่เขาขุดหลุมเข้าไปตรงกลางแก้วทำให้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตัวนี้กำลังขดวางไข่อยู่ในรูนะครับ ตัวนี้เริ่มมีไข่แล้วครับ เริ่มกำลังวางไข่แล้วนะครับ ครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อัปเดตเพาะแมงมันนะครับ อาทิตย์ที่สาม ปรากฏว่าไปดูที่แก้วแล้ว พบว่าตายไปสามแก้วนะครับ ตอนนี้ที่ทำไว้ทั้งหมดสิบห้าแก้ว ตายไปสามเหลือสิบสองแก้วครับ อันนี้เป็นแมงมันที่ยังเหลืออยู่นะครับ ทั้งหมดสิบสองแก้ว เดี๋ยวจะลองมาดูว่าสิบสองแก้ว อาทิตย์ที่สามนี่เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่นะครับ แล้วก็กำลังออกไข่นะครับ ไข่ก็คือเม็ดสีขาวๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องมารอลุ้นต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็หวังว่าการเพาะแมงมันครั้งนี้จะสำเร็จไปด้วยดีนะครับ โปรดติดตามต่อไปนะครับ รายงานการเพาะแมงมันอาทิตย์ที่สามกับสี่รวมกันนะครับ ที่จริงตามที่เราได้ศึกษามา พอครบอาทิตย์ที่สี่ ไข่ที่แมงมันวางไว้ครับ ก็จะเพาะถูกเพาะขึ้นมาเป็นมดงาน แต่ตอนนี้ที่จากการที่เราดู ตอนนี้ในแก้วที่เหลือเนี่ยครับ ไม่มีมดงานขึ้นมาเลย เราก็เลยตอนนี้สงสัยว่าการเพาะครั้งนี้น่าจะไม่สำเร็จนะครับ น่าจะตายหมด แต่เดี๋ยวเราจะลองไปเอาออกมาดูอีกทีนะครับว่าแมงมันน้องยังมีแก้วไหนที่เหลือบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะเอาแมงมันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูว่ายังมีแก้วไหนที่ยังรอดอยู่บ้างนะครับ ที่จริงเราได้เตรียมที่จะเพาะไว้แล้วนะครับ <laughs> เป็นท่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตายหมดจริงไหม แก้วนี้ตายแล้วนะครับ แก้วนี้ก็ตายครับ แก้วนี้ก็ตายครับ อันนี้ก็ตายเหมือนกันครับ แก้วนี้ก็ตายครับ น่าจะไม่รอดสักแก้วแล้วครับ
อากาศร้อนนะ
แก้วนี้ก็ตายนะครับ ไม่รู้ว่าเราไปพลาดขั้นตอนไหนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไว้ปีหน้าครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นครับ ไว้ปีหน้าเราจะลองเพาะใหม่อีกทีหนึ่ง ที่เหลืออีกสี่แก้วก็น่าจะตายหมดนะครับ เพราะว่าตามหลักนี่ น่าจะต้องมีมดงาน เกิดขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็ตายครับ
น่าจะอากาศร้อน อันนี้คือที่เราไม่เห็นรูมันตั้งแต่เอ๊ะเดี๋ยวนี้
นี่ก็ตาย สรุปตอนนี้ทุกแก้ว ตายหมดนะครับ ไว้ปีหน้าค่อยเริ่มเพาะกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปมาตลอดนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ